คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องสร้อยสบันงา ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นพิธีที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่แต่นักแสดงทุกคนต่างก็มาอย่างชนิดกายพร้อมใจพร้อม
ตรงนี้ค่ะ
ตอมแต่ฉัน
ตอมแต่ฉัน
อาบน้ำมาป่ะ
เบาๆมันงานเช้า
แอะเพียงแต่ในเรื่องของการอาบน้ำอาจจะไม่ค่อยพร้อม แอะใบเฟิร์นคะถ้าใจเราสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ใช่ไหมคะคุณเนาะอ๋อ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 ง
อาบน้ำมาป่ะ
เบาๆมันงานเช้า
คุณผู้ชมคะและเนื่องจากก่อนจะถึงวันบวงสรวงนั้นละครเรื่องนี้ได้มีการถ่ายทำกันมาสักพักใหญ่แล้วนักแสดงในกองถ่ายจึงล้วนแล้วแต่สนิทสนมและรู้จักกันเป็นอย่างดี
พี่ไปตรงนั้น
น้องอะไรวะ
พี่บ้านถือถือลมมาหันมาอ้าวบัว นี่พิมพ์พิมพ์เอง
พิมพ์พิมพ์ไม่ได้เหรอ
นี่พิมพ์เองพี่ป้าน
ตั้งแต่นายอวยพรวันเกิดผิดแล้ว สงสารพิมพ์มั้งไหมเนี่ย
โอ้ตายตายแค่ชื่อยังเรียกผิดเนียนนะ แอะอันนี้เรียกว่ารู้หน้าแต่ยังไม่รู้ชื่อใช่ไหมคะปัญจะอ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 ัน
เธอชื่ออะไรนะ บอกพี่ได้ไหมจ๊ะ
นี่พิมพ์เองพี่ป้าน
คุณผู้ชมคะในช่วงเช้าก่อนที่พิธีกรรมจะเริ่มต้นขึ้น บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมา แต่เมื่อนักแสดงทยอยกันเดินทางมาจนถึงประรำพิธี ฝนที่เทลงมาก็หยุดทันที
ที่จริงตอนเช้าฝนตกใช่ไหม แต่ว่าพอถึงช่วงทำพิธีก็ฟ้าเปิด
แอะ เรียกว่าเช้าฝนกระหน่ำแต่ตอนทำพิธี ก็เหงื่อกระหน่ำแทนนะคะคุณผู้ชม
ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน
คุณผู้ชมคะหลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จสิ้นลง ก็ถึงเวลาที่นักแสดงจะได้ทำการจับจองของไหว้กันนิดๆหน่อยๆ
เนี่ยผลไม้เอาแบบว่าที่กินได้ค่ะ อ้าวแถวนี้ก็โหมีคนเอาถุงมาจริงด้วยอ่ะ
แอะหมายถึงอีกนิดหน่อยก็จะหมดโต๊ะแล้วนะคะคุณนะอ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 ัง คุณผู้ชมคะในขณะที่นักแสดงบางคนกำลัง จ้วงของไหว้อย่างเอาเป็นเอาตาย ฝากฟังของพระเอกอย่างน้องนายณภัทรก็กำลัง
ขอหน่อย
โธ่พ่อคุณ ดูแลแฟนคลับเป็นอย่างดี แอะน้องนายคะ เจ๊ขอสมัครเป็นแฟนคลับด้วยอีกคนก็แล้วกันนะคะลืออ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 ือ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ